สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือดอกดาวดึงค่ะ หรือดอกดองดึงค่ะ วันนี้เขาเกิดในป่านะคะ ในสวนหลังบ้าน เราก็เลยว่า จะไปขุดลง ลงกระถางค่ะ เขาเป็นเถานะคะ เป็นเถา ยาวไปเรื่อยๆค่ะ นู่นนะนี่ค่ะ เถาของเขา นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะขุดไปลงกระถางค่ะ ตัวนี้ก็สวย นี่เป็นเถาออกมานะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะมาอยู่ในสวนในป่าอย่างนี้ นี่ค่ะ เป็นเถายาวแบบนี้เลยค่ะ ใครไม่รู้จักดองดึงนะคะ เป็นแบบนี้เองค่ะ เราก็เพิ่งรู้จักเพราะว่าไป search หา เห็นดอกแล้วก็ไป search หาใน Google ค่ะ ก็เลยรู้ว่า <laughs> ดึงต้นขาด ก็มีหัวค่ะ มีหน่อ มีหน่อเหมือนพวกกระชาย เดี๋ยวเราจะเอาไปลงกระถางค่ะ เสียดายค่ะ อยู่แบบ แบบนี้ไม่สวย ต้องไปลงกระถางค่ะ สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปลงกระถางกัน